สวัสดีครับวันนี้ครัวนายเหมรจะพาเพื่อนๆมา ลองทำคั่วกลิ้งไก่บ้านนะครับพอดีไก่มันเหลือ เอ่อมาดูวัตถุดิบที่เราจะทำกันวันนี้ครับผมวัตถุดิบ อันนี้ไก่ ไก่บ้าน แล้วก็ อันนี้เป็น ใบมะกรูด พริก แล้วก็อันนี้จะโรยด้วย ตะไคร้หั่น แล้วก็จะมี อันนี้พริกแกงใต้ เราตำเพิ่มนิดนึง ตำเพิ่มความเผ็ด ใส่พริกไปสี่ห้าเม็ด พริกแกงใต้ซื้อมา แล้วก็เพิ่ม พริก นี่ก็น้ำตาล แล้วก็จะมี ขาดไม่ได้ก็คือนี่ กระชับรสชาติ โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ใส่น้ำมัน แกง ตามผัดให้หอมก่อนครับ ผัดไปเรื่อยๆให้หอม พอเริ่มหอมแล้วเราก็ ใส่เนื้อ ไก่บ้าน ผัดไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะใส่น้ำให้มันสุกนิดหนึ่งใส่น้ำคลุกคลิกคลุกคลิก เดี๋ยวรอไก่สุกก่อนครับ ปรุงครับ ใส่น้ำตาลประมาณนี้ ใส่ไปก่อนแล้วค่อยชิมแล้วก็ ค่อยปรับแต่งเอาตามใจชอบนะครับผม อย่าใส่เยอะทีเดียวเดี๋ยวมันแก้ไม่ได้ ใส่ไปเรื่อยๆ ชิม ตามชอบ น้ำปลา เค็มไป แป้งนัว กระชับรสชาติ อร่อยไม่อร่อยอยู่ตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้ จริงๆต้องมีพริกไทยสด แต่ผมไม่มี หาได้แค่ไหนก็แค่นั้น ชิมดูก่อนครับ รสชาติ โอเค จืดนิดนึง ประมาณนี้ โรย ให้แห้งกันหน่อย โอเค แห้งแล้วคลุกคลิกแล้ว โรยให้หมดเลย โอเค เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามาจัดจานกัน จัดจานครับ หน้าตาเป็นไงครับ น่าทานไหมครับ คั่วกลิ้งไก่บ้าน ไก่ชิ้นด้วย ครับ ดูซิ เดี๋ยวเรา มาชิมกันด้วยกันเลยนะครับ ครับ ได้เวลาชิมแล้วครับ แกงคั่วไอ้คั่วกลิ้งไก่บ้าน พริกแกงใต้ ตำพริกใส่เพิ่ม ให้มันเผ็ดถึงใจ เดี๋ยวเรามาลอง ดูว่า มันจะน่ากินแค่ไหนครับผม อร่อยไหมชิมดูซิ อร่อยแน่นอนฝีมือนายเหมร การันตี ไม่เชื่อ หาวันเวลาว่างๆมาชิมฝีมือผมดูก็ได้ ไม่ได้โม้นะครับ อืม อืม ไม่ได้เลย อืม ทำสิ โอ้ สุดยอด อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามครัวนายเหมร เดี๋ยว อาจจะมีคลิปใหม่ๆ เกิดขึ้นทุกสัปดาห์ วันนี้ขอตัวกินก่อนครับ อร่อย อีกคำ